ครับสำหรับฝาหม้อหุงข้าวนะครับ เมื่อท่านเปิดแล้วนะครับ ท่านเอาไว้ยังไงนะครับ วางไว้กับพื้นแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมมีวิธีการนะครับ ที่เราไม่ต้องวางพื้นนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอ อ่าวิธีการเก็บฝาหม้อหุงข้าวครับ ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวรุ่นเก่านะครับ ปกติหลายท่านนะครับ ก็จะเอาวางไว้กับพื้นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีการนะครับ ที่เราไม่ต้องเอาวางพื้นนะครับ ก็คือนี่ครับท่านก็จะเห็นนะครับ ก็จะมี หัวน็อตอยู่ตรงกลางนะครับของฝานะครับ วิธีการเก็บนะครับ เราก็จะทำการเก็บลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเอาวางไว้ ลักษณะนี้นะครับ ก็จะครอบไว้นะครับ นี่นะครับ ก็วางได้ครับ ก็ไม่ร่วงไม่หล่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำการตักข้าวเราได้เลยนะครับ แบบนี้เราไม่ต้องไปวางไว้กับพื้นนะครับ ก็สามารถ เก็บแบบนี้ได้ทุก บ้านนะครับ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ